คุณเคยรู้สึกเหมือนหัวใจแตกสลายไหม เมื่อความเชื่อใจถูกทำลายและทุกสิ่งที่เคยมีพังทลายลงไป แต่ในที่สุดเธอกลับพบความจริงที่เจ็บปวดที่สุด และมันจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล อย่าพลาด สามีแอบมีชู้กับเลขา เธอไม่เคยสงสัยอะไรเลย ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ แต่แล้วในวันที่ฟ้าครึ้ม เธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องนั่งเล่น เธอสังเกตเห็นว่ามันคือข้อความจากเลขา เขาบอกว่าคืนนี้เจอกันที่บ้านไหม คำพูดเหล่านั้นเหมือนกับมีดแทงใจ ทุกอย่างหยุดนิ่ง เธอลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่มืดมิด ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนจะเบลอ แต่ใจของเธอมั่นคงรู้แล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่เธอกำลังคิด สามีเดินเข้ามาในห้อง เขายิ้มเหมือนทุกอย่างปกติ แต่ดวงตาของเขากลับไม่เหมือนเดิม คืนนี้มีอะไรเหรอ เธอถามเสียงเบา เขาตอบกลับด้วยการยิ้มบางๆ ไม่มีอะไรครับแค่เหนื่อย แต่เธอสัมผัสได้ว่า บางอย่างในอากาศมันผิดปกติ เหมือนมีเงาอะไรบางอย่างที่ไม่เห็น และในใจเธอเริ่มสงสัยมากขึ้น เมื่อถึงค่ำคืนนั้น เธอตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำ เธอไปที่สำนักงานของเขา หาที่จอดรถมืดๆห่างออกไป เธอมองเห็นรถของสามีจอดอยู่ ในที่ที่ไม่เคยคิดว่าจะเห็นมัน และแล้วเธอเห็นเขากำลังเดินเคียงข้างเลขา มือของพวกเขาประสานกัน เธอรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นหัวใจ แต่ก็ไม่สามารถขยับขาไปไหนได้ แค่ยืนมองอยู่ในความมืด และรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เริ่มแผ่เข้ามา เสียงหัวใจของเธอดังขึ้น ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อพังทลาย เธอไม่สามารถหยุดตัวเองได้ เพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น และเฝ้าดู สุดท้ายสามีหันมามอง เหมือนรู้ว่าเธอเห็นทุกอย่าง และในวินาทีนั้น ทุกสิ่งก็เปลี่ยนไป แต่ตอนนี้เธอยังไม่ได้รู้คำตอบ มันจะจบลงอย่างไร ทุกอย่างยังคงรอคำตอบจากใจเธอ สามีหันกลับมาอีกครั้ง สายตาของเขาสอดประสานกับเธอ เหมือนเวลาหยุดหมุน เขาดูตกใจแต่ในสายตานั้น มีบางสิ่งที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอเห็นแล้วเหรอ เสียงเขาหยุดลง เธอยืนอยู่ในความมืด แต่ความหนาวเย็นจากภายในร่างกายทำให้เธอไม่สามารถขยับตัวได้ เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่เธอไม่ขยับ ดวงตาของเขาจ้องมาที่เธอ เขากำลังพูดบางอย่าง แต่เสียงของเขามันเบาลงไปทุกที มันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด เขาพูดเสียงสั่น คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกทุบหัว เธอขยับปากอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่สามารถทำได้ เลขามองมาที่เธอ แล้วหันไปมองสามี ใบหน้าของเธอแสดงออกถึงความรู้สึกที่ไม่สามารถปิดบังได้ เหมือนเธอรู้ว่าเธอกำลังเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ แต่เธอไม่สามารถจะยอมรับมันได้ เธออยากฟังคำอธิบายเหรอ สามีถาม น้ำเสียงของเขาเริ่มแห้งกรอบ เหมือนกับเขากำลังกลัวอะไรบางอย่าง เธอรู้สึกได้ถึงความสับสนในใจของเขา แต่มันยังไม่เพียงพอ คำอธิบาย เธอหัวเราะเย็นชา ตอนนี้เธอจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าว แล้วหยุดเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง เลขามองไปที่เขา แล้วกลับมามองเธอ เหมือนรู้ว่าเวลานี้ไม่อาจย้อนกลับได้ จริงๆแล้ว มันก็เริ่มจากการเข้าใจผิด เขาเริ่มเล่า เราแค่ทำงานด้วยกันแล้วบางครั้งมันก็มีความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น เสียงเขาสั่นเหมือนพยายามหาคำพูดที่ถูกต้อง แต่ทุกคำที่ออกมา มันยิ่งทำให้เธอเจ็บปวดมากขึ้น เธอมองไปที่เลขา ที่ยืนอยู่ข้างๆเขา ใบหน้าเธอดูเหมือนจะรอคำตอบ แต่สายตาของเธอกลับหลบหลีกไป ไม่สามารถเผชิญหน้ากับความจริงได้ สามีหันมองเธอ แล้วเงียบไป ในช่วงเวลานั้น โลกทั้งใบเหมือนจะหยุดหมุน เธอรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มแตกสลาย และเธอก็เริ่มรู้ว่า การเปิดเผยความจริงบางครั้ง อาจทำให้ชีวิตไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ เธอจะทำยังไงต่อไป เขาถาม น้ำเสียงของเขายังเต็มไปด้วยความกลัว เธอรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดในตัวเขา แต่มันไม่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเลย เธอเพียงแต่ยืนนิ่ง และปล่อยให้ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง และในที่สุด เลขาก็พูดขึ้น มันไม่ใช่ความผิดของใครคนใดคนหนึ่งหรอกค่ะ เธอมองไปที่เธอ ใบหน้าของเลขามีทั้งความเศร้าและความเข้าใจ บางครั้ง เลขาพูดต่อ ความรักมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ คำพูดนั้นกระแทกใจเธอ มันเหมือนกับแผลที่ลึกมากขึ้น แต่มันยังไม่จบ ทุกอย่างเริ่มจะดำเนินไปในทิศทางที่ไม่คาดคิด เธอหันหลัง เริ่มเดินออกไปจากที่นั้น เสียงรองเท้าที่เหยียบพื้นแพ่งแห้ง เหมือนเสียงในหัวของเธอ ที่เริ่มอึกอักและเต็มไปด้วยคำถาม สามีเดินตามมาข้างหลัง อย่าไป เขาร้องขอ แต่เธอก็ไม่หยุด การตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น เธอไม่สามารถหันกลับไปได้ ไม่รู้ว่าอนาคตจะพาเธอไปที่ไหน แต่การเดินออกจากตรงนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่สำคัญกว่า เธอเดินไปเรื่อยๆไม่มีเสียงใดๆดังขึ้นนอกจากเสียงรองเท้าที่กระทบพื้น เธอไม่หันกลับไปมอง ทุกก้าวที่เธอเดินเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายเธอเหนื่อยล้า แต่หัวใจของเธอกลับไม่เคยหนักขนาดนี้มาก่อน ขอโทษนะหยุดก่อน เสียงสามีดังขึ้นจากข้างหลัง เขารีบก้าวตามเธอไป แต่เธอไม่ได้หยุด แค่เดินต่อไปเรื่อยๆ ไม่อยากฟังคำอธิบายที่มันค้างคาในหัว เขาเร่งฝีเท้า จนมาหยุดข้างๆเธอ และจับแขนของเธอเบาๆ เธอไม่คิดจะฟังสิ่งที่ฉันจะพูดเหรอ น้ำเสียงเขาดูเหมือนจะเจือไปด้วยความเหนื่อยใจ เธอรู้ว่าเขาต้องการอะไร แต่คำพูดของเขากลับไม่สามารถทำให้เธอละลายได้ เธอหันไปมองเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเสียใจ ทำไม เสียงเธอสั่นเล็กน้อย ทำไมต้องทำแบบนี้กับฉัน เขาหลุบตาลงไปที่พื้น เหมือนกำลังหาคำพูดที่เหมาะสม แต่กลับไม่สามารถพูดออกมาได้ ความเงียบที่ปกคลุมมันเหมือนจะบีบคั้นเขาจนทนไม่ไหว เธอเข้าใจไหมว่า เขาหายใจลึกๆก่อนที่จะพูดต่อ ฉันแค่พยายามจะหาทางออกจากความเหงา เธอขมวดคิ้ว ความเหงา หรือเพราะเธอต้องการแค่ตัวเลข เขาหันมามองเธอด้วยสายตาอ่อนแอ มันไม่เกี่ยวกับเลขา แต่เกี่ยวกับการที่ฉันรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว ทุกครั้งที่เธอไม่อยู่ เขากำลังพูดความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรมากมายถูกทุบลงบนหัว ไม่ใช่แค่การทรยศ แต่เป็นการที่เขาตัดสินใจไปอีกทางเพราะความเหงา เหมือนคำตอบที่เธอตามหามาตลอดก็หายไป ความคิดหลายๆอย่างเริ่มกระหน่ำเข้ามา และเลขา เธอถามเสียงเบา เธอ เขาก้มหน้าแล้วตอบว่า ก็แค่ ไม่อยากอยู่คนเดียว เสียงของเขาเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน เธอรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักมหาศาลกดทับหัวใจ ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดจากการถูกทรยศ แต่เป็นการรับรู้ว่าเขายอมทำให้ความเหงากลายเป็นข้ออ้าง มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงคนที่ต้องทนทุกข์เพื่อเขา แล้วตอนนี้ เธอถาม เราจะทำยังไงต่อไป เธอหยุดเดิน ยืนเงียบๆในที่ที่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน มือของเขายังคงจับแขนเธอเบาๆ เหมือนเขารู้ว่าไม่มีคำตอบที่สามารถทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ มันสายเกินไปสำหรับคำขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ เขาพูด เสียงเขาหายไปในความเงียบ คำพูดนั้นเหมือนจะเป็นคำสุดท้ายของเขา เธอไม่รู้ว่าจะตอบอะไร เพราะเธอกำลังต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง ก่อนที่เธอจะพูดอะไร เลขาก็เดินออกมาจากมุมหนึ่ง ใบหน้าของเธอดูเศร้าและสับสน แต่เมื่อสายตาของเธอสบกับของเธอ เธอเพียงแค่พูดว่าฉันขอโทษ เราคงทำให้เธอผิดหวัง มันเหมือนกับโดนฟ้าผ่า ทุกสิ่งที่เธอเคยคิดเกี่ยวกับพวกเขากลับแปรเปลี่ยน และในตอนนี้ เธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับความเจ็บปวดที่ท่วมท้นใจ เธอถอนหายใจเฮือกใหญ่ และหันหลังเดินจากไป ทุกๆก้าวที่เธอเดิน เหมือนจะเอาความรู้สึกทั้งหมดออกไปจากตัว เขายังคงยืนอยู่ที่นั่น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ แต่เธอไม่หันกลับไปมองเขา ไม่แม้แต่ครั้งเดียว เธอเดินไปในความเงียบ ใจของเธอเต็มไปด้วยความสูญเสีย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นการเริ่มต้นของบางสิ่งที่เธอไม่สามารถหยุดได้ เธอยังเดินต่อไปโดยไม่หันหลังกลับไปมอง เสียงรองเท้าของเธอก้องอยู่ในถนนที่เงียบสงัด ทุกก้าวเหมือนจะดังก้องในหัวใจของเธอ รู้สึกเหมือนว่าเธอเพิ่งเดินออกจากสิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นบ้าน เสียงฝีเท้าของเขาดังขึ้นข้างหลัง แต่ครั้งนี้เขาไม่ตามเธอมา เพียงแค่ยืนอยู่ห่างๆ พยายามหายใจให้ปกติ เธอหยุดเดิน ยืนมองไปข้างหน้า อากาศเย็นในตอนกลางคืนทำให้เธอรู้สึกถึงความเย็นที่สัมผัสจิตใจ ในช่วงเวลาแบบนี้ ไม่มีอะไรทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น เธอหันกลับไปมอง เขายังคงยืนอยู่ในที่เดิม หน้าตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว เหมือนเขากำลังยอมรับว่าเขาทำผิดไปแล้ว เธอจะไปไหน เขาถามเสียงสั่น น้ำเสียงของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดในใจของเขา แต่เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถให้เขาความหวังได้อีกแล้ว ฉันไม่รู้ เธอตอบเสียงแผ่ว แค่ต้องการเวลาคิด ว่าจะทำยังไงต่อไป เขายืนนิ่งไปสักพัก เหมือนกำลังต่อสู้กับความรู้สึกตัวเอง ในที่สุดเขาก็พูดออกมาเสียงเบา ฉันไม่เคยตั้งใจจะทำให้เธอเสียใจ แต่เธอสามารถเห็นได้จากสีหน้าของเขาว่า เขากำลังพยายามหาคำพูดที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิม แต่เธอทำแล้ว เธอตอบเสียงแข็ง ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เธอก้มหน้าลงและเริ่มเดินต่อไป ร่างกายเธอเริ่มหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีสิ่งที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากใจได้ เขารีบเดินตาม จนกระทั่งเขามาหยุดข้างๆเธอ ยืนเงียบๆสักพัก จนในที่สุดเขาก็พูดขึ้น แล้วถ้าฉันบอกว่า ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อแก้ไขมัน เธอหยุดก้าวอีกครั้ง เสียงเขาลอยเข้ามาในหู แต่คำพูดนั้นเหมือนมีระยะห่างที่ยากจะเข้าใจ เธอเงียบไปหลายวินาที จมอยู่ในความคิดของตัวเอง และในที่สุดเธอก็เงยหน้าขึ้นมองเขา ทำทุกอย่าง เขาพยักหน้า แต่เธอรู้ว่าไม่มีอะไรที่สามารถทำให้สิ่งนี้กลับมาเหมือนเดิม ความรู้สึกที่หลอกลวง ความเจ็บปวดที่อยู่ในหัวใจเธอ มันเกินกว่าที่คำขอโทษจะชดเชย ทำได้เหรอ เธอถามเขาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสัย เขาก้มหน้า เหมือนกำลังยอมรับว่าไม่มีทางแก้ไข แต่ในสายตาของเขา เธอยังเห็นความหวังที่เลือนราง เขายังคงยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนยังไม่ยอมแพ้ต่อความผิดพลาดของตัวเอง เธอยิ้มเจ็บๆและส่ายหน้า บางครั้งความผิดพลาดมันใหญ่เกินกว่าจะกลับมาแก้ได้ เธอกล่าว แล้วก้าวออกไปจากเขา ไม่หันหลังกลับไปอีกครั้ง ในขณะนั้น เลขายืนอยู่ไกลๆ เธอมองมาอย่างทั้งคู่ ท่าทางเธอเหมือนจะเสียใจกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่เธอไม่สามารถทำอะไรได้ เธอมองเขาอย่างเงียบๆ แล้วเดินออกไปจากที่นั่น ทิ้งไว้แค่คำถามในอากาศ และความเจ็บปวดที่ไม่มีคำตอบเธอเดินออกจากซอยแคบๆไปสู่ถนนใหญ่หัวใจของเธอยังคงสั่นแรง ทุกก้าวที่เธอเดินเหมือนจะดึงเธอกลับไปยังสิ่งที่เธอไม่ต้องการเผชิญ แต่เธอก็ไม่สามารถหยุดได้ เธอรู้ดีว่าถ้าหยุดอยู่ตรงนั้น จะไม่มีทางเดินออกไปจากความเจ็บปวดนี้ เสียงฝีเท้าของเขาดังขึ้นข้างหลัง เธอรู้ว่าเขากำลังตามมา แต่อยู่ๆเขาก็หยุดก้าว เธอฟังเสียงการหายใจของเขาจากด้านหลัง มันหนักหน่วง เหมือนเขากำลังพยายามทำใจให้สงบ หยุด เสียงเธอดังขึ้นแบบไม่รู้ตัว เธอหันไปมองเขาด้วยสายตาเจ็บปวด อย่าตามฉันมาเลย เขาหยุดมองไปที่เธอ แล้วหลบตาไป มือของเขากำแน่น เหมือนเขาพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้พังทลาย ฉันไม่รู้จะทำยังไง เขาพูดด้วยเสียงต่ำ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน เธอกลืนน้ำลาย การพูดถึงคำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนโดนฟันในใจ เริ่มจากการยอมรับความจริง เธอพูดเสียงเครือ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการขอโทษ มันเกี่ยวกับความเชื่อใจที่ถูกทำลาย เขายืนนิ่ง คำพูดของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนโดนปาเข้าที่หน้า ทั้งที่เขารู้ว่าเธอถูกต้อง แต่บางทีความจริงมันก็เจ็บปวดเกินไปที่จะยอมรับ แต่เราเคยมีอะไรดีๆร่วมกัน เขาพูดเสียงอ่อนแรง เหมือนกำลังพยายามดึงเธอกลับมาที่ตรงนี้ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร ฉันจะพยายามทำให้มันดีขึ้น เธอหัวเราะเบาๆ แต่เสียงหัวเราะนั้นกลับดูเศร้า มันไม่เกี่ยวกับว่าจะทำให้มันดีขึ้นหรือเปล่า เธอพูดขัดขึ้น มันเกี่ยวกับว่าคุณทำลายมันไปแล้ว ทำลายทุกสิ่งที่เรามี ในขณะที่พูด เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง เขายืนอยู่ตรงนั้น มือข้างหนึ่งยังคงกำแน่น และมีรอยเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผาก เธอรู้ว่าเขากำลังพยายามสู้กับอารมณ์ตัวเอง แต่เธอก็รู้ดีว่าเขาไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของเธออย่างแท้จริง บางครั้งเราไม่สามารถทำให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมได้หรอก เธอพูดต่อไป ความผิดพลาดไม่สามารถถูกซ่อนไว้ใต้พรม เธอพูดเสร็จแล้ว ก็เริ่มเดินไปข้างหน้า ไม่มีการหันกลับไปมอง เพียงแค่ทิ้งให้เขายืนอยู่ในความเงียบ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เธอรู้ว่าไม่มีคำตอบที่จะทำให้เธอกลับไปหาเขาได้ ไม่มีคำขอโทษที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม และในที่สุดเธอก็เริ่มเข้าใจ บางครั้งการเดินออกไปจากสิ่งที่เคยรัก คือทางออกเดียวที่เหลืออยู่ เขายืนมองเธอจากด้านหลัง และในที่สุดเขาก็หลับตาลง เหมือนยอมรับว่าเขาคงทำผิดพลาดที่ไม่สามารถแก้ไขได้ หลายเดือนผ่านไปแล้ว ทุกอย่างค่อยๆจางหายไปจากชีวิตของเธอ เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำงานหนักอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน และเธอค้นพบความสงบในตัวเองที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน คืนหนึ่งหลังจากวันทำงานที่ยาวนาน เธอนั่งอยู่ในห้องที่เงียบสงัด แสงจากโคมไฟส่องสว่างเบาๆส่องกระทบกับหนังสือที่วางอยู่บนโต๊ะ เธอเหลือบมองหน้าต่างที่เปิดไว้ ลมเย็นพัดเข้ามาเบาๆ เธอลุกขึ้นไปปิดมัน แล้วกลับมานั่งที่เดิม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อของเขาปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เธอมองมันอยู่นาน ก่อนที่จะกดรับสาย สวัสดี เสียงของเธอแหบเล็กน้อย เหมือนเธอกำลังจะกลับไปอยู่ในสถานที่ที่เจ็บปวดอีกครั้ง ฉันแค่อยากให้เธอรู้ว่า ฉันขอโทษจริงๆ เสียงเขามาจากปลายสาย น้ำเสียงของเขาฟังดูจริงจังและเศร้า ฉันรู้ว่ามันสายเกินไปแล้ว แต่ฉันจะไม่ขอโทษแค่คำพูด ฉันจะทำสิ่งที่ถูกต้องในชีวิต เธอนั่งเงียบๆอยู่สักพัก น้ำตาเริ่มไหลรินลงข้างแก้ม ความรู้สึกทั้งหมดที่เธอซ่อนเอาไว้ตั้งแต่วันนั้น เริ่มพุ่งออกมา เธอกลับไปคิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้น ที่เขาเคยยืนอยู่ข้างเธอ และพยายามบอกให้เธอเชื่อในเขา ถึงแม้ทุกสิ่งจะพังทลายไปแล้ว มันไม่เกี่ยวกับคำขอโทษ เธอพูดเสียงเบา มันเกี่ยวกับการเรียนรู้ การเติบโต และการยอมรับว่าไม่ทุกสิ่งในชีวิต จะกลับมาเหมือนเดิม เธอรู้ดีว่าไม่ว่าจะมีคำพูดใดๆก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่เธอก็เข้าใจแล้ว ความเจ็บปวดทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น และบางครั้ง การปล่อยให้บางสิ่งหลุดมือไป ก็เป็นการเปิดทางให้สิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต เธอทำได้ดีแล้ว เขาพูดเสียงเบา ฉันแค่หวังว่าเธอจะพบความสุขที่เธอสมควรจะได้ เธอเงียบไปอีกครั้ง และในที่สุดเธอก็พูดออกมา ขอบคุณ เธอวางสาย ไม่มีกลับไปมอง ไม่มีกลับไปเสียใจ แค่ยิ้มให้กับความเงียบที่เหลืออยู่ ทุกๆความทรงจำทั้งดีและร้าย กลายเป็นส่วนหนึ่งของเธอ และทุกๆก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้า เธอไม่ต้องการการยืนยันจากใคร เธอแค่รู้ว่า ตอนนี้ เธอได้เลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง และเดินออกไปสู่อนาคตที่เธอต้องการ และสุดท้าย ไม่ว่าการเดินทางของเธอจะจบลงที่ไหน เธอก็ได้เรียนรู้ว่า บางครั้งการปล่อยให้สิ่งที่รักหลุดมือ อาจจะเป็นการให้โอกาสตัวเอง ที่จะเริ่มต้นใหม่จากความว่างเปล่า และเติมเต็มชีวิตด้วยสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง กล้องค่อยๆถอยออกจากภาพของเธอ แสงจากโคมไฟส่องไปที่ใบหน้าของเธอ น้ำตาที่แห้งไปแล้ว และรอยยิ้มที่เริ่มกลับมาอีกครั้ง ภาพนั้นค่อยๆเบลอไป ทิ้งไว้แค่ความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวัง และการเริ่มต้นใหม่ที่ยังคงรอเธออยู่ ในโลกใบนี้